รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหัศจรรย์ความงดงาม ธรรมชาติให้เราไว้ พืชพันธุ์สมุนไพร เก็บเอามาใช้ มีคุณค่ามากมาย สุขภาพแข็งแรง ธรรมชาติสร้างมา เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการสมุนไพรน่ารู้กับดิฉันแพรวปาลิดาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะคะเราได้พูดถึงพืชผักสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยค่ะที่มีทั้งคุณค่าไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้าหรือว่าพืชผักสวนครัวซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงพืชผักสมุนไพรที่มีชื่อเท่ๆว่าเอื้องหมายนาค่ะแค่ฟังชื่อเนี่ยก็น่าจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าต้องเกี่ยวข้องกับท้องนาอย่างแน่นอนเลยซึ่งปัจจุบันนั้นนะคะถูกนำมาใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วยค่ะเพราะว่าดอกนั้นเนี่ยสุดแสนจะแปลกตาแต่ที่สำคัญคือมีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ
ต้นเอื้องหมายนาเป็นพืชล้มลุก มีเหง้าอยู่ใต้ดิน มักขึ้นเป็นกอกอ มีความสูงของต้นประมาณ 1-3 เมตร ไม่แตกกิ่งก้านสาขา ลำต้นกลมฉ่ำน้ำและเป็นสีแดง รากเป็นหัวโตและยาว ที่โคนแข็งเหมือนไม้ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเวียนสลับรอบลำต้น ใบเป็นรูปรีแกมรูปขอบขนาน หรือรูปใบหอก ปลายใบแหลม โคนใบมนเรียวเข้าหาก้านใบส่วนขอบใบเรียบ กาบใบอวบเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลแดงโอบรอบลำต้น แผ่นใบค่อนข้างหนา หลังใบเรียบเป็นมัน ส่วนท้องใบมีขนนุ่มสั้นคล้ายกำมะหยี่ ดอกออกเป็นช่อที่ปลายของลำต้น ลักษณะเป็นรูปไข่ กาบรองดอกเป็นรูปไข่ปลายแหลมสีเขียวปนแดง ในแต่ละกาบรองรับดอกย่อยหนึ่งดอก กลีบเลี้ยงดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดๆผลเป็นรูปทรงกลมหรือเป็นรูปขอบขนานแกมรูปสามเหลี่ยม กาบหุ้มผลเป็นสีแดง ภายในผลมีเมล็ดสีดำเป็นมัน
เอื้องหมายนาพอพูดถึงชื่อนี้ทีไรนะคะก็รู้สึกภูมิใจทุกทีเลยค่ะมีสมุนไพรไทยอยู่หลายชนิดเลยนะคะที่มีชื่อเพราะๆแบบนี้แต่สำหรับเอื้องหมายนานั้นจะมีสรรพคุณอะไรบ้างนั้นต้องไปสอบถามจากท่านนี้เลยค่ะบุคคลดีเด่นของชาตินะคะสาขาการเผยแพร่เกียรติภูมิไทยทางด้านภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยนั่นเองค่ะนั่นก็คือเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ต้อม อาจารย์ต้อมคะเอื้องหมายนาครั้งแรกที่ได้ยินชื่อนะคะไม่คิดว่าจะมีลักษณะเป็นเง่าแบบนี้ด้วยฟังดูชื่อเนี่ยน่าจะอ่อนไหวอ่อนโยนเป็นใบๆซะมากกว่าจริงๆแล้วชื่อของเอื้องหมายนามีที่มาอย่างไรบ้างคะ
คือเขาชอบขึ้นตามคันนา
อื
นะคะ เป็น
ม
เหมือนกับว่านาเขตนาอยู่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
ชอบความชื้นแล้วก็เกิดขึ้นตามคันนานะคะ ก็เป
อือหือ็
นพืชชนิดหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นความงดงามของท้องทุ่งนะคะ ดอกเขาสวยหน้าฝนนี่สวยมากค่ะ
อืม แบบนี้เลยใช่ไหมคะมีสีสวยงาม
มีอยู่หลายพันธุ์ค่ะ ก็มีการ
อ๋อ
ทั้งพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปเก็บจากป่า
ค่ะ
ภูเขาก็มีต้นเอื้องอยู่หลายชนิด ทั้ง
อืม
วนมากวนน้อยใบใหญ่ใบเล็ก ตอนหลังนี้เอื้องก็กลายมาเป็นไม้ประดับทั่วๆไปอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามีสีสันที่สวยงามแบบนี้ด้วยนะคะแล้วแบบนี้สรรพคุณของเอื้องหมายนามีอะไรบ้างคะ
ค่ะจำง่ายๆนะคะว่าเอื้องไหมนาเนี่ยเป็นสเตียรอยด์จากธรรมชาติ
อืม
นะคะ เป็นสเตียรอยด์ธรรมชาติ หน่อของเขาเนี่ยเอามาต้มกินได้นะคะ คือเอามาต้มกินแต่ว่าต้องสุกนะคะ
ค่ะ
ห้ามกินดิบๆนะคะคือ
อ๋อ คือบริเวณตรงไหนคะ
รากของที่เป็นหน่อของเขาหน่ออ่อนๆนะคะเหมือนหน่อข่านะคะ
อืม ค่ะ อะฮะ
หน่อเล็กๆตรงนั้นเนี่ยเราสามารถเอามาทำใส่ในอาหาร กินแล้วจะมีกำลังวังชา
นี่
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า <laughs> มันมีสารคล้ายสเตียรอยด์เป็นคล้ายๆกับเป็นสเตียรอยด์ในพืชซึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ก็ไม่ได้มีพิษมากมายเหมือนสเตียรอยด์ที่ผสมที่เรากลัวกันในเรื่องของการจะมาใส่ในยาแผนโบราณนะคะ
ค่ะ
สเตียรอยด์เนี่ยก็จะมีสรรพคุณที่สำคัญคือแก้แพ้
อืม
นะคะ ในอดีตเนี่ยถ้ามีผื่นแพ้เนี่ยเขาก็จะเอาเหง้าเอาแง่งของ
เรื่องไหมนาตัวนี้ค่ะ
ตัวเอื้องไหมนาเนี่ยมาคั้นน้ำแล้วก็ทานะคะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยหมามุ้ยเนี่ยคันมากเลยนะคะ
อืม
เขาก็จะเอาเหง้าเอาแง่งเนี่ยมาตำคั้นน้ำเนี่ยทาบ่อยๆ
ค่ะ
จนคนไทยใหญ่เขาบอกเลยว่า ถ้าไม่อยากให้หมามุ้ยเกาะเนี่ยก็ต้องพกเอื้องไหมนาไปด้วยแต่พี่ว่าเป็นกุศโลบายว่า
อืม
ถ้าเกิดเจอหมามุ้ยพกไปแล้วก็เอาคั้นทาเลยก็อาจจะช่วยคันได้นะคะ
ค่ะ
คือ เรียกว่าเป็นยาทานะคะ
อือฮึ
ในลักษณะของสเตียรอยด์ทาโดยที่เราจะคั้นน้ำจากลำจากเหง้านะคะในการทาเพื่อรักษาอาการผื่นคันต่างๆรวมทั้งคันจากหมามุ้ยนะคะ
ค่ะ
ประการที่2เนี่ย ตัวเอื้องไหมนาเองเนี่ยมีสรรพคุณในการเป็นยาขับปัสสาวะขับนิ่วนะคะหัวเอื้องเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นยาขับนิ่วสมัยก่อนเนี่ยจะเข้าตัวเอื้องไหมนานะคะก็คือเอาไปต้มรวมกับตัวอื่นนะคะเป็นยาขับปัสสาวะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เราถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราใช้หัวเอื้องไหมนาอย่างเดียวก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คน คนใช้ เรียกว่าหมอพื้นบ้านที่ไม่เคยเจอหน้าค่าตากันแน่ๆนะคะ ทุกภาคเลย จะมีการใช้เอื้องไหมนาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเอาลำไปเผาไฟแล้วก็หยอดหูรักษาอาการหูน้ำหนวกนะคะในยุคที่เราไม่มีหมอหูคอจมูกในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็ใช้ลำเอื้องไหมนาเนี่ยไปเผาไฟแล้วหยอดหู
ลำเอื้องนี่คือ
นะคะ ลำเอื้องคือต้นของเขาอะค่ะเราจะเรียกเป็นลำ
อ๋อ ลำต้นเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วใช้แล้วหยอดหูนะคะแล้วก็ การที่เขาเนี่ยคล้ายๆกับมีสารบางอย่างนะคะ คนท้องไม่ควรกิน
อืม
นะคะคนท้องไม่ควรกินไอ้หน่อของเอื้องไหมนาตุ๋นนะคะ
ค่ะ
จำไว้2เรื่องก็คือว่า อย่ากินสดนะคะคนท้องไม่ควรกินนะคะ
อา
มีสรรพคุณเป็นสเตียรอยด์ธรรมชาติในการรักษาอาการผดผื่นคันนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีลำเนี่ยใช้รักษาพวกหูน้ำหนวก
อือฮึ
ซึ่งเราอาจจะหัวเราะเยาะว่าโอ้เดี๋ยวนี้มีหมอหูคอจมูก
อืม
สักวันหนึ่งเถอะถ้าเกิดเราเกิดอะไรซึ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องพึ่งพาเขาก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สรรพคุณอีกอันหนึ่งของเขาก็คือว่า รักษาริดสีดวงจมูกนะคะโดยที่
อ๋อ
จะซอยผสมใบหนาดใบของเขาเนี่ยซอยผสมใบหนาดนะคะซอยผสมใบหนาดสูบรักษาริดสีดวงจมูก
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นยาในสมัยก่อนนะคะแล้วก็ถามว่าสมเหตุสมผลไหมก็คงลดการอักเสบเหมือนกับที่เราบางทีหอบหืดนะคะมีอาการอักเสบเนี่ยเรายังใช้ยาพวกสเตียรอยด์นะคะ
ค่ะ
ใบของเขาเนี่ยจึงเป็นส่วนผสมหนึ่งในการรักษาพวก ริดสีดวงจมูกนะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสรรพคุณของเอื้องไหมนาที่คนไทยพื้นบ้านสมัยก่อนเนี่ยก็รู้จักใช้ พืชพันธุ์ที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ
ค่ะแล้วว่าปัจจุบันนี้เรามีการนำเอาเอื้องหมายนามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาสมัยใหม่อะไรบ้างไหมคะ
มีการพัฒนาเป็นยาเบาหวานแต่ว่าต้องแยกสารสำคัญนะคะ
อืม ค่ะ
แยกสารสำคัญ บางอย่างออกมาเพราะว่าบางส่วนเนี่ย ก็อาจจะมีพิษอยู่นะคะจากใบคือบางสายพันธุ์ของเอื้องไหมนาเนี่ย
อืม
อาจจะเรียกว่าใบอินซูลินเลยก็ได้นะคะถ้าขาดน้ำตาลจริงๆเนี่ยก็สามารถใช้เอื้องไหมนาบางสายพันธุ์เนี่ยเป็นยาเบาหวานได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะต้องมีการใช้เทคโนโลยีเข้าไปสกัดค่ะ
อือฮึค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทานสดๆจะเป็นยังไงคะอาจารย์
เอื้องไหมนาเนี่ยไม่ควร รับประทานสดๆเลยจะทำให้ระคายเคือง
อ๋อ
อาเจียนแล้วก็ท้องเสียค่ะ
ค่ะแล้วอย่างที่เห็นตรงนี้นี่คือเอาเอื้องไหมนาไปทำอะไรเอ่ย
เอื้องไหมนาเนี่ยเราจะไม่ รับประทานยกเว้นเราไปตุ๋นนะคะเอาไปต้มเอาไปตุ๋นก็คือว่าบางทีเราก็เอาไปต้มกินก็อย่างที่บอกนะคะว่าบางคนก็มีการเอาไปต้มกินคือทำให้มีเรี่ยวมีแรงนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืมอันนี้คือเอาไปต้มใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ว่าห้ามกินสดๆ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะสามารถเป็นไม้ประดับได้แล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะยังไงก็ต้องศึกษาในเรื่องของข้อห้ามข้อควรระวังในการใช้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ต้อมมากๆเลยค่ะที่พาเราไปทำความรู้จักกับเอื้องหมายนานั่นเองขอบคุณด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะสมุนไพรมากมีของคนไทยเรานั้นนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ลองศึกษานะคะ แล้วก็ลองนำมาใช้สักหนึ่งอย่างรับรองเลยว่าดูแลสุขภาพได้ดีแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณอภัยภูเบศรเดย์สปาด้วยสำหรับสถานที่ถ่ายทำในวันนี้ วันนี้นะคะแพรวและซันต้อมขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ